And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องbomzaghi review นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมัดรวมแนวทางการอัพนะครับรีวิวค่าพลังเปรียบเทียบกับร่างอื่นๆนะดูจุดเด่นจุดด้อยของนักเตะที่อยู่ในแพ็คของ3 partner นะครับที่เราเปิดฟรีกัน ID ละ4ครั้งนะครับไปเล่นอีเวนต์2ครั้งแล้วก็เปิดฟรี2ครั้งรวมเป็น4ครั้งนะครับผม Manchester United บาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม15คน15ตัวในแพ็คนั้นนะครับสโมสรละ5ตัวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนักเตะของแมนยูก่อนแล้วกันนะครับก็คือ5ตัวในแพ็คนี้นะครับผมอังเด Onana อารอน WanBissaka Casemiro Antony และ Alejandro Garnacho 5ตัวนี้นะครับอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับไปดูกันตัวแรกดีกว่าครับคนแรกนะครับมาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับนี่ก็เป็นร่างแรกในสีเสื้อของ Manchester United ที่เป็นร่างพิเศษนะครับอังเด Onana นะครับก่อนหน้านี้เขาก็จะมีร่างที่เป็นการ์ดพิเศษในร่างของอินเตอร์อยู่แล้วนะครับประมาณ 2-3 ร่างนะครับค่าพลังก็ประมาณ 96 97 ประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับร่างนี้เนี่ยทำได้96นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัพแบบไหนได้บ้างแล้วก็ควรจะเพิ่ม skill หรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะจะได้อยู่ในคลิปเดียวเพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับเพราะว่ามันก็มีแพ็คอื่นอีกอะไรอีกนะครับผมก็เลยขอรวมไว้ในที่เดียวกันเลยนะครับสำหรับ Onana เนี่ยถ้าเกิดเรากด auto นะครับนะกด auto ให้ดูก่อน1รอบนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยการอัพค่าพลังมันจะค่อนข้างคำนวณยากนิดนึงนะครับผมกด auto ให้ดูก่อน1รอบแล้วกันก่อนที่จะไปปรับเปลี่ยนค่าพลังนะครับถ้ากด auto เราจะได้อยู่ที่96นะครับแล้วดูค่าพลังข้างในนะปึ๊บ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 เราโฟกัสที่ค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตูทั้ง5อย่างนะครับ GK Awareness นะครับผมปฏิกิริยาความว่องไวต่อการต่อลูกบอลต่อการเป็นผู้รักษาประตู86ดูด้านขวามือนะที่มันบวกขึ้นแล้วนะครับผม GK Catching การจับบอล82 Parrying การปัดบอล85 Reflexes นะครับผมการเซฟระยะประชิดการบล็อกระยะประชิด90อันนี้เป็นสีฟ้าอย่างเดียวของ Onana เลยนะฮะ90นะครับแล้วก็ Reach นะครับผมการเข้าถึงบอลการยืนตำแหน่ง84ก็ถ้าเทียบกับผู้รักษาประตูตัว top ๆของเกมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมว่าจะมีตัวที่แบบสีฟ้าสวยๆเยอะนะครับโดยเฉพาะพวกที่ตัวตันถึง100พวกโอลิเวอร์คานคาซิยัสอะไรพวกนี้ค่าพลังสวยเยอะหรือแม้กระทั่งพวกค่าพลัง98 99อย่างกูตัวไทเซเกนอะไรพวกนี้นอยเออร์อะไรพวกนี้ค่าพลังสวยกว่า Onana หลายตัวอยู่ในเกมนะครับผมว่าถ้าให้เทียบ Onana ก็น่าจะยังไม่ติด top 5นะครับของเกมถ้าว่ากันตามตรงนะครับผมแต่จัม88เนี่ยถามว่าเพิ่มได้หรือเปล่าจริงๆใจผมก็อยากจะเพิ่มให้เป็น90สีฟ้านะแต่ว่า Onana มีส่วนสูงที่สูงนะครับผมสูง190ถึงแม้ว่าจะไม่เกือบ2เมตรเหมือนกูตัวแต่190ก็ถือว่าสูงแล้วสำหรับประตูในเกมนี้นะครับผมแล้วก็สไตล์ก็จะเป็น attacking goalkeeper นะครับหรือว่าเป็นประตูที่ชอบออกมาตัดบอลอยู่แล้วล่ะเอาจริงๆนะถ้าเอาตามชีวิตจริงนะสไตล์ของ Onana น่าจะเป็น super attacking goalkeeper เพราะว่ามันไม่ใช่ attacking goalkeeper ด้วยซ้ำนะครับคือออกมาไกลประตูมากเป็นตัวที่เทนฮากชอบแล้วก็ซื้อมาเพราะว่าเป็นประตูที่เล่นบอลกับเท้าดีใช้บอลเปิดใช้เท้าเปิดบอลดีเล่นกับเท้าดีนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยถ้าไปดูค่าพลัง passing นะครับผมอาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดแหละผมเข้าใจได้นะครับผม low pass lofted pass 59 61 เท่านั้นนะครับผมอาจจะยังไม่ได้ใส่รายละเอียดตรงนี้ว่าไปดูว่าประตูต้องมีจ่ายบอลแม่นยังไม่มีขนาดนั้นนะยังไม่มีฟังก์ชันอะไรขนาดนั้นนะเกมก็เลยยังไม่ได้จ่ายบอลแม่นรวมถึง skill ก็ไม่มี skill จ่ายบอลด้วยนะมี2 skill ก็คือ low punt นะครับขว้างเตะออกบอลด้วยบอลวิถีต่ำแล้วก็ long throw ก็คือขว้างไกลนะครับผมก็มี skill 2 skill นี้นะครับถ้าเกิดจะไปใส่ weighted pass ให้ก็น่าจะแจ่มเลยนะฮะบางคนเนี่ยเล่นประตูแล้วบอกว่าพี่ผมสุ่ม skill weighted pass ให้กับประตูได้โอ้โหเปิดบอลโคตรดีวางบอลยาวแบบวางแบบจับบอลกับเท้านะ เตะบอลกับพื้นนะแล้วออกบอลไกลอย่างดีเลยลองไปดูครับผมลองใส่ weighted pass ให้ประตูลองดูฮะน่าสนใจดีแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะไม่กล้าลงทุนเอา skill ไปใส่กับประตูแบบสุ่มอ่ะผมขออนุญาตเปรียบเทียบ Onana นะครับผมที่เขามีกับร่างอินเตอร์มิลานนะครับเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็น 97 ถ้าค่าพลัง overall มันผิดขออภัยนะครับเพราะว่าแอปมันอาจจะอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นะครับค่าพลัง overall ข้างนอกมันอาจจะไม่ตรงกับในเกมนะครับผมไม่แน่ใจว่าร่างอินเตอร์ร่างนี้เนี่ยจะเป็น 97 หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเทียบค่าพลังไส้ในอันเนี้ยตรงนะครับผมก็จะเห็นว่าจัมของร่างอินเตอร์มิลานเนี่ยไปถึงสีฟ้า 90 เลยนะครับแล้วก็reflexes นะครับผมของร่างแมนยูดีกว่านะครับผมแต่ร่างอินเตอร์ก็น้อยกว่านะถ้าค่าพลัง 5 อย่างของประตูนะครับแต่จัมอาจจะด้อยกว่าร่างอินเตอร์มิลานนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนถ้าถามว่าควรอัพแบบไหนล่ะครับค่าพลังมาทรงนี้นะครับผมคือผมลองปรับไปปรับมาแล้วไม่ต้องอัพครับผมไม่ต้องปรับไม่ใช่ไม่ต้องอัพไม่ต้องปรับครับสำหรับอังเด Onana นะครับปรับไม่ได้ครับผมปรับแล้วเดี๋ยวมันจะเสียสมดุลนิดนึงนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง reflexes มันก็สีฟ้าแล้วแล้วก็อย่างอื่นมันก็ดันไปถึงสีฟ้าไม่ได้แล้วนะครับในขณะที่เราอยากได้ overall ข้างนอก 96 นะครับผมอ่ะไปลองเล่นดูครับสำหรับสาวกผีแดงประตูคนใหม่ครับอังเด Onana ตัวแรกนะครับมาดูคนต่อมาครับแบ็คขวาสายรับนะครับผมตอนนี้ก็ฟอร์มส่วนตัวก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหลักของแมนยูอยู่ตอนนี้ด้วยในสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาเบียดดาโลออกไปเล่นแบ็คซ้ายแทนตัวที่เจ็บนะครับผมอารอน WanBissaka ครับผมนี่เดี๋ยวลองมาอัพดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นแบ็คขวาสายเกมรับ Defensive Fullback เลยนะครับใครที่ชอบแบ็คเนี่ยไม่ต้องเติมเยอะนะครับคือเน้นเกมรับเลยอ่ะพวกสาย Defensive Fullback เนี่ยน่าสนใจนะครับผมในเกมก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับผมWanBissaka ปาวาใช่ไหมโทมิยสึอะไรพวกนี้นะเนี่ยโทมิยสึก็ Defensive Fullback เหมือนกันนะครับเป็นแบ็คสายเกมรับนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองอัพแบบ auto ให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เรามาวิเคราะห์กันว่าควรปรับยังไงบ้างดีหรือเปล่าหรือจะ auto อย่างเดียวนะครับผมหรือยังไงต้องดูที่ auto ก่อนนะครับ auto ได้เท่าไหร่นะครับผมปึ๊บปึ๊บถ้าเราดูในแอปตอนนี้มันอาจจะไม่ตรงอย่างที่บอกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็น time stamp ให้แล้วกันนะครับผม 5 ตัวเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น timing ให้นะครับปึ๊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 บอยากดูตัวไหนก็กดเลือกดูได้เลยนะครับผมอยู่ใต้คลิปนะรายการอยู่ใต้คลิปหรือว่าคุณจะดูตาม time stamp ในวิดีโอก็ได้นะครับผมลองกด auto นะครับแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยข้างใน 93 ข้างนอกเป็น 96 นะครับ boost 3 96 ยืนแบ็กซ้ายไม่ได้นะครับ ยืนได้แค่แบ็กขวานะครับ 96 ถ้าไม่ได้ปรับอะไรเลย แต่เราดูค่าพลังข้างในก่อนครับว่าควรปรับหรือเปล่านะครับ เท้าหลักคือเท้าขวาเป็นแบ็กขวาถนัดเท้าขวานะครับผม แล้วยืนสูงเป็นวิงแบ็กแบบ RMF ไม่ได้ด้วยนะครับ ได้แค่ RB อย่างเดียวนะครับผม ดูค่าพลังที่มันสอดคล้องกับการเล่นแบ็กขวานะครับ แน่นอนครับเรื่องของการเลี้ยงบอล ball control นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าละอัพเนี่ยมันจะใส่dribbling ไปด้วยนะครับ แต่ว่าวันบิซาก้าเนี่ยจุดเก่งจุดแข็งของเขาคือเกมรับก็จริง แต่ว่าจุดอ่อนอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าเปิดบอลไม่ดีเลยนะครับผม low pass เนี่ยตอนนี้ยังเป็นสีส้มเออเป็นสีแดงอยู่นะ 69 และ lofted pass ก็เป็นสีส้มด้วย แต่บางคนบอกผมไม่สนหรอกเพราะว่าแบ็คขวาเกมรับเนี่ยผมเน้นให้เขายืนเกมรับใส่ค่าพลังเกมรับไปเลยนะครับไม่ต้องปรับอะไรอ่ะบางคนบอกแบบนั้นนะครับผมบางคนบอกเอ้ย defensive full back มันก็ต้องมีจังหวะที่เติมขึ้นไปบ้างนะ ไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวนะครับถึงแม้ว่าเป็นสาย defensive ก็มีบางครั้งที่เติมขึ้นไปเปิดนะครับแต่ว่าอาจจะติดเรื่องของค่าพลังการเปิดบอลค่าพลังการเปิดบอลของเขาน้อยไงค่าพลัง overall ข้างนอกเนี่ยมันก็เลยได้แค่ 96 นะครับผมในขณะที่เกมรับเนี่ยสูงมากนะครับผมดูนะดูค่าพลังเกมรับนะครับเวลาเรากด auto ลูกโค้ง 70 นะ เกมรับ 4 อย่างเหมือนเซนเตอร์เลยเกือบประดุจเป็นเซนเตอร์เลยนะฮะ awareness นะครับผมความว่องไวปฏิกิริยาต่อเกมรับเนี่ย 83 อันนี้น้อยที่สุดนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยเข้าปะทะบอลนี่ 95เอ้ย96 เลยนะ รวม boost โบนัสไป 96 เลยดุดัน 90 engagement ช่วยเกมรับ 93 ถือว่าเป็นแบ็คขวาที่มีค่าพลังเกมรับสวยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของวันบิซาก้าคือ speed ฮะ speed นี่ 99 เลยผมไม่แน่ใจว่าทะลุเพดานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองอัพกันนะครับ 99 ไม่น่าจะทะลุนะ น่าจะพอดีเลยนะครับ เพราะว่ามันบวกอีก 2 จาก 97 เป็น 99 น่าจะพอดีเลยนะครับ ไม่ได้เกินไปนะครับ แล้วก็ speed ต้น 85 ความอึดล่ะ ความอึด 93 ความอึดเนี่ยก็เป็นค่าพลังที่สำคัญสำหรับแบ็คนะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งตลอดทั้งเกมนะ วิ่งขึ้นวิ่งลงถึงแม้ว่าจะเป็นสาย defensive ก็ตามนะครับ ถือว่าค่าพลังเกมรับของวันวิซาก้าเนี่ยสวยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วจะปรับดีไหมอ่ะวันวิซาก้าเน้นเกมรับไปเลยดีหรือเปล่า เอาจริงๆนะมันก็ปรับได้นะ เดี๋ยวปรับให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม passing นะครับผมกด reset ไปก่อนนะอ่ะถ้าจะเพิ่ม passing นะครับพอเรากด auto ปุ๊บนะไอ้ speed เนี่ย 97 ตอนนี้มันยังไม่บวกนะมันบวกอีก 2 เป็น 99 ใช่ไหมถ้า speed เนี่ยคุณมองว่ามันเกินความจำเป็นไปนะครับ มันคือ speed กับ speed stamina ด้วยนะครับ มันคือ lower body strength เหมือนกัน ก็ลดที่ lower body strength ได้ ถ้าเกิดอยากไปเพิ่ม passing นะครับ ลด lower ออกจาก 12 เหลือ 11 ปุ๊บนะครับ มันก็ยังสูงอยู่ดีสำหรับ speed และ stamina นะครับแต้มที่เราได้มาคืนมา 3 แต้มเนี่ย ถ้าเราไปใส่ passing นะครับ passing เนี่ยมันก็จะทำให้ low pass นะครับผมดูนะปุ๊บเป็น 68 68 เดี๋ยวมันบวกอีก 2 นะครับผมก็จะเป็น 70 สีส้มก็จะเปลี่ยนสเกลจากสีแดงแป๊ดๆหนีสีแดงหนีสีแดงไปนะครับผมให้มันเป็น 70 สีส้มแต่อย่าลืมว่า low pass คือการส่งบอลเลียดนะครับมันไม่ใช่การเปิดบอล cross บอลแต่มันก็มีบางจังหวะที่หักมาจากการเติมไปแล้วส่งเลียดมีอยู่แล้วนะครับถ้าใคร อยากหนีสีแดงนะครับสำหรับ low pass เนี่ยก็ต้องลดอย่างอื่นเอามาใส่นะครับเอามาใส่แบบนี้แต่แต้มมันเหลือ point หนึ่งถ้าเกิดเราอยากจะใช้แต้มให้มันคุ้มค่านะครับคุณก็ต้องไปลด dribbling อีกอะลด dribbling ออกแบบนี้แล้วก็ไปใส่ passing เพิ่มปุ๊บนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะได้แค่ 95 นะครับถ้าแบบนี้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับเฮ้ยได้ 96 ว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ 96 เหมือนกันทุกคนผมดูในแอปมันได้ 95 อย่างที่บอกตอนนี้แอปมันยังไม่สมบูรณ์นะได้ 96 เหมือนกันนะครับผมก็คือลด lower body strength ออกนะครับนี่ lower body strength เนี่ยเหลือ 11 นะครับแล้วก็ลด dribbling ออก1 point นะครับเอาไปใส่ passing นะครับผมเป็น 6 point ไปเลยนะครับแล้วจะทำให้ค่าพลัง passing นะครับผมส่งบอลน่ะแม่นขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นนะต้องเห็นตรงนี้ครับต้นกลับให้ดูกดเข้าไปดูข้างในนะครับมันก็จะบวกอีก 2 นะครับนี่ passing นะครับผม low pass ก็จะเป็น 71 และหนีสีแดงได้นะครับ lofted pass เป็น 75 นะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่ดี แต่ก็ยังดีกว่าสีแดงนะครับแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรอยากจะให้ speed เนี่ยเต็ม max 99 เลยคุณก็กด auto ไปแบบไม่ได้ปรับอะไรนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ได้ 96 เหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับส่วนสกิลมี double touch ด้วยนะจ้ามี chop ด้วยนะ cut behind turn มีสกิลครองบอลเยอะอยู่เหมือนกันนะวันวิสก้าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเรื่องของการครองบอลนะสกิลเกมรับมีครบเลย man marking interception blocker sliding tackle clearance fighting spirit นะฮะแต่ไม่มี pinpoint crossing นะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าอยากจะใส่สกิลให้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น defensive fullback ก็ตามนะครับแนะนำให้ใส่ pinpoint crossing ใส่เข้าไปนะครับผมส่วนถ้าเป็นการเปรียบเทียบนะครับผมขอเปรียบเทียบกับร่างล่าสุดก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับเป็น eFootball Championship Volume สักอย่างหนึ่งนะครับผม ร่างนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแบบตรงๆนะฮะคุณดูค่าพลังเกมรับนะร่างใหม่ดีกว่าเยอะเลยนะครับผม Defensive Awareness Engagement Tackling ความดุดันดีกว่าร่างเก่าสวยเลยนะครับผมแต่ว่า speed ต้นอาจจะน้อยลงนะครับ balance อาจจะน้อยลงนะครับแต่เราได้มาในเรื่องของเกมรับไงสายรับจ๋าเลยนะครับผมแล้วได้ 96 ด้วยนะอัพแบบผมบอกนะครับผมส่วนการเปิดบอลนะครับอันนี้เปรียบเทียบกับการกด auto ไม่ได้ ปรับอะไรนะครับก็ดีกว่าร่างเก่านะบวก
I've seen a lot of change,
4นะครับเพียงแต่ว่ามันก็
been through a lot of pain.
ยังน้อยอยู่ดีก็ยังเป็นสีแดงอยู่ดีแต่ก็ ปรับเพิ่มให้เป็นสีส้มได้อย่างที่ผมอัพเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะอารอนวานบิสซาก้าครับแบ็คขวาสายรับ
Some things are not the same as they were a year ago.
ครับ
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be.